สวัสดีครับ วิธีเพิ่มเสียงลดเสียง โทรทัศน์ samsung รุ่นใหม่นะครับ ถ้าเรากดตรงวงกลมด้านขวา ก็จะเร่งขึ้นครับ แต่เป็นของกล่องนะครับผม ของกล่องรับสัญญาณครับผม คือเขาจะควบคุมความเร่งเสียงลดเสียงของกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ถ้าจะเร่งลดเสียงเพิ่มเสียงของทีวีให้ดันขึ้นนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกลบตรงนี้ครับผม ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ ดันขึ้นไปเลยครับ ถ้าดันลงนะครับ ถ้ากดลงไม่ใช่กดลงครับ ดันลงแบบนี้ครับผม นะครับ เสียงก็จะลดลงครับ ถ้าลดลงแบบนี้นะครับ นะครับ ผมจะลดสุดเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะเร่งสุดนะครับ ผมจะให้ลูกค้าทดลองทำเองเลยนะครับ คือรีโมททีวีรุ่นนี้สามารถควบคุมแทนรีโมทได้เบื้องต้นเลยนะครับ แทนรีโมทกล่องรับสัญญาณได้เบื้องต้นเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนกดวงกลมตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนช่องครับผม เห็นไหมครับ ก็เลื่อนไปหาช่องที่เราชอบดูได้เลยครับผม แล้วก็กดกลางโอเคครับ ใช้ตัวนี้แทนก็ได้ครับ กดกลางแล้วก็กดเลื่อนขึ้นครับ ไปช่องที่เราชอบดูได้เลยครับผม แล้วเราก็กดกลางอีกทีหนึ่งครับผม แล้วก็เราเร่งเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ หรือจะเร่งลดเสียงตัวรีโมทเดิมก็ได้ครับ ครับ แต่ถ้าเพิ่มเสียงทีวีนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่รู้จริงๆนะครับ ดันนิ้วโป้งขึ้นครับ ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ ดันขึ้นเลยครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้ลูกค้าทดลองทำเองนะครับผม พอลองเร่งเสียงขึ้นนะครับ ยู่ประมาณมายู่ดันขึ้นเด้อ ง่ายบ่ครับ
ง่ายอยู่
บ่ได้กดเด้ พอลองกด ถ้าพ่อกดนี่
มันใส่ดันบ่ใส่กด
แม่น พ่อเข้าใจง่ายจริงๆครับผม ถ้ากดมันจะกลายเป็นปิดเสียงครับ นี่ครับ พ่อดันขึ้น พ่อแกไม่รู้จริงๆนะครับผม สำหรับผู้ที่ไม่รู้จริงๆนะครับ ผมก็แนะนำให้ แม่นบ่ครับ มันก็ฮู้แม่นบ่ครับ
บ่ฮู้ เขาจะฮู้
ลองลดเสียงนะครับ ก็ดันลงครับ เอาอีกรอบนะครับ พร้อมก็ฮู้เหมือนว่านะครับ
พร้อมครับผม
สำหรับผู้ที่ไม่รู้นะครับผม ผมขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วนะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วิธีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม เดิมทีพ่อไม่รู้นะครับ พ่อก็จะกดเพิ่มเสียงแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นั่นวะครับ
เออ กดตั้งแต่รีโมทนี่
กดแต่รีโมท เพิ่มเสียงลดเสียงของ
รีโมทกล่อง
กล่อง มันก็ยังดัง ความดังก็ยังดังไม่พอนะครับ
ดังไม่พอ
กดเลยครับผม นะครับ พ่อไม่รู้ครับ ทั้งๆ ที่เร่งสุดแล้วยังดังไม่พอครับ เพราะว่าพ่อไม่รู้ครับผม เร่งที่ทีวีด้วยนะครับ ครับ ทีวีรุ่นใหม่นะครับ ก็ให้เราเอานิ้วโป้งดันขึ้นครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะให้พ่อทดลองทำไปเรื่อยๆ นะครับ ให้ชำนาญครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ กดครั้งเดียวก็พอนะครับ ทดลองใช้งานจริงๆ นะครับ แนะนำเพิ่มเติม รอสักพักหนึ่ง โทรทัศน์ช่องอินพุตจากสัญญาณเข้าจาก HDMI ก็จะมาครับผม ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ภาพก็จะมาเต็มจอครับ